สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลล์อ้อมไพสาลีเจริญยนต์กันอีกแล้วนะคะ มาพบกันวันนี้ก็ต้องมาพบกับรถเข้าใหม่จะเป็นรุ่นไหนที่น่าใช้แค่ไหนนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มจากรุ่นรถกันเลย เห็นรูปหล่อแบบนี้ก็หนีไม่พ้นแหละ ก็ต้องเป็นเจ้า Toyota Fortuner 2.4 Legender ปี 2022 นะคะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับสีดำเงาเลยนะคะ บอกเลยว่าดำเงาหรูหราสไตล์สปอร์ตมากนะคะ ตัวนี้นะ ถัดมาที่ไฟหน้ากันเลยดีกว่า ไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Projector นะคะ มาแบบ Dual Projector เลยสวยๆ ไม่มีแตกร้าว ไม่มีน้ำเข้าแน่นอนนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวกระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะติดตั้งแบบสีเงินตัดกับตัวรถสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่เป็นแบบ LED ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็น PPV สไตล์สปอร์ตสำหรับคนที่แบบชอบความหรูหราแบบสวยๆ แบบนี้ต้องคันนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวถัดมาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ เราจะเริ่มจากที่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสเปคยาง 265/50 R 20 นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นะคะ ทุกคนมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานนะคะ มีโลโก้โตโยต้านะคะ ตัวนี้ยางปี 2025 นะคะ เราเปลี่ยนไว้ให้แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะแต่จะบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะ ตัวโช้คนะคะ บอกเลยว่า Profender ปรับได้หลายระดับให้ความนิ่มตามใจลูกค้าเลย อันนี้เราสามารถปรับได้เองเลยนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วมา ต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนของหูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะ ติดตั้งมาที่หูกระจกกันสาดติดตรงรุ่น Fortuner นะคะ Legender นะ ส่วนด้านบนนะคะ มีติดราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนมือจับนะคะ มือจับจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำนะคะ และมาพร้อมกับระบบกุญแจ smart keyless ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังต่อเลยไป มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เนาะโลโก้ Legender บอกรุ่นอยู่แล้วนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยมาพร้อมสปอยเลอร์หลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ไม่มีแตกร้าวไม่มีน้ำเข้านะคะ ป้ายแดงยังไง ป้ายแดงก็มาอย่างนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบเปิดปิดแบบไฟฟ้านะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ให้ความสะดวกสบายมากๆเลยนี่เลย เปิดมาปุ๊บนะคะเห็นด้านในนะคะเบาะนะคะ แถวหลังตรงนี้นะคะ สามารถพับเก็บแล้วก็ห้อยขึ้นอีกฝั่งได้เพื่อการใช้งานในพื้นที่ด้านหลังที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วนี่ขาดไม่ได้ที่สำคัญนะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เราถ่ายจากศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงด้านหลังนะไหนๆก็มาข้างหลังนะปลายท่อนะคะเป็น Nitto ทำลาย Kevlar มาให้เรียบร้อยเข้าเซตกับตัวโช้ค Profender มาอย่างดีบอกเลยว่าได้ไปแล้วคุ้มค่าแน่นอนเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองปิดปุ๊บ ปิดด้วยระบบไฟฟ้า มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ5จุดเลยตัวนี้เซ็นเซอร์หลัง 5 จุด เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในบ้างว่ามีความพิเศษยังไงต่อบ้าง มาต่อกันที่ด้านในค่ะจะบอกเลยว่าด้านในเนี่ยหรูหราสไตล์สปอร์ตอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะ ดูสวยดูหรูนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตนะ ถัดมาที่หน้าจอกันบ้าง หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงระบบ T-Connect ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ มี Navigator นำทางให้ด้วยนะคะ พิเศษสุดๆ นั่นไง รุ่นนี้ต้องมีแหละนะ Wireless แท่นชาร์จนะ Wireless charge ตรงนี้นะ เพื่อความสะดวกสบายนะ ไม่ต้องหาสายต่อโทรศัพท์เลยวางโทรศัพท์แล้วชาร์จชิวๆไปได้เลยนะคะ ถัดมาที่ตัวของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction มี Paddle Shift นะคะ อยู่ที่ด้านหลังนะ สะดวกสบายมากอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ว่านั่งสะดวกสบายไหมไปค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยว่านั่งเหยียดขาได้สบายมากนะทุกคนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเอนเบาะได้นะ แล้วก็มีที่พักแขนให้ที่พักแขนไม่พอนี่เลย จึงนี่ที่วางแก้วสองฝั่งเลย นั่งคุยกันชิวๆดื่มน้ำไปนะคะ แล้วก็นี่เลยช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะคะ รวมถึงการชาร์จโทรศัพท์ก็สะดวกสบายมากๆ แล้วตัวนี้จะมีแอร์น่าจะแบบ 3 ตอนเนาะมีแอร์ระบบ 3 ตอนเลยไปจนถึงด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนอกจากห้องผู้โดยสารแล้วที่เราดูกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์กันบ้าง ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ บอกเลยว่าให้สมรรถนะการขับขี่ที่สนุกอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ VN Turbo นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์เรารับประกันให้นานสูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ซ่อมศูนย์โตโยต้าให้เท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วจากศูนย์โตโยต้านะคะ และในส่วนของโครงสร้างรถยนต์นะคะ ถ้ามีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อเรายินดีคืนเงินให้เลย 3 เท่าบอกเลยน็อตเดิมคานเดิมอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้จะไม่ได้พาดูละเอียดแต่บอกละเอียดอย่างแน่นอน เพราะเรามีการรับประกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าไมล์เพียงแค่ 47,000 กว่ากิโลเท่านั้น น้องๆป้ายแดงเลยจ้า สำหรับใครที่กำลังมองหา PPV น่าใช้นะคะ ก็ต้องเจ้านี่เลยนะคะ Toyota Fortuner 2.4 Legender ปี 2022 บอกเลยว่าสภาพน้องสาวป้ายแดงจริงๆ ไมล์น้อยมากๆนะคะกำลังมองหาอย่าได้พลาดกันเชียวนะคะ หรือสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเซลล์อ้อมนะคะ ได้ที่เบอร์ 0636292664 หรือที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เซลล์อ้อมจะนำรถคันไหนมานำเสนอต้องรอติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ